เลยนะ
ก็
แต่ละวัดทั้งวัดทั้งคนสร้างแต่เราไม่รู้จักใครเลย <laughs> ใช่ใช่
นี่แหละแต่ว่าแต่แต่แต่ยังยังยังกอล์ฟนี่รู้จักกันมันก่อนแล้วนานแล้ว
นานแล้วอืม
แต่มีมีเนี่ยไอ้ไอ้หลังหลัง เนี่ยช่วงปีใหม่เนี่ยมีหลายหลายคน
เยอะเยอะ
ติดต่อเข้ามาตอนนี้มีหลายคนเลย
ครับที่ว่าทำที่ว่ามาเช็ดสังขารหลวงปู่ทวนเคยชวนผมไปทำอยู่อยู่อยุธยาเนี่ยแหละ
ล่ะ
หลวงพ่อชม
อ๋อ
ก็เจ้าคุณบอกว่าหลวงพ่อชมเป็นอา
อ๋อ
จะมาทำอะไรก็ได้
อ๋อ
ผมจำไม่ได้ว่าชื่อเจ้า
ใช่สิหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินหลวงพ่อเขียว จากหลวงพ่อทองอ่ะหลวงพ่อทองแกแกแกร้อยนะเก้าสิบกว่าร้อยนะ
ครับที่เพิ่ง
อืม
พระราชทานไปสักสองสามปีที่แล้วมั้งครับบก
ใช่ใช่ใช่เออนั่นนะแกแกบอกว่าเป็นสายของหลวงพ่อเงินเป็นสายหลวงพ่อเขียว เออเขียวไทยน้ำ
อ๋อ
เออทางทางพิจิตร
ครับ
เออ
เอาทำไมนานจัง
เนี่ยเขาเขาก็ผูกสายกันนะเนี่ย
กินกัน
ก็กระจายได้อ่ะ
ครับ
นะเอ้าลง YouTube ไปนี่ก็ยังแชร์ได้เพื่อนยังแชร์ได้แชร์แชร์ได้ใช่ป่ะเออเอ้ยของเราก็ยังแชร์ได้แชร์ได้เออ
ใช่ใช่ครับ เอาไปลงกลุ่มได้อะไรได้
ลงกลุ่มได้อะไรได้เนี่ยอย่างเนี้ย
ศิษย์อาจารย์ป่องร่วมมานา
อ๋อเหรอ
ครับ
เออ
ไม่ใช่สายหลวงพ่ออีหรอก
อ่าอ่า
ดีกว่า
ดีกว่าด้วยใช่ไหมแกเป็นหลานของหลวงหลวงพ่อหลวงพ่อเผือกนะ
ครับ วัดกิ่งแก้ว
เออ
ครับ
เออหลานแท้ด้วย
ใช่ผมก็คุยกับท่านอยู่วันนั้นเจอเจอพอดี
เออ เหรอ
ครับ
เออก็พื้นที่นะพื้นที่ของของตรงนั้นด้วยนะไม่ไกลกันมั้ง
ใช่อยู่อยู่ก็ไม่ไกลครับ
ติดเลยอ่ะเออแล้ว
ผมยังเคยนิมนต์มาเสกหลวงปู่ทวนเลย
แล้วแล้ว
วิทย์มาไม่ถาม
อืม
หมื่นองค์เขาต้องถวายสามแสน
อืม
แต่รอบพอโควิดมาพวกวัดเริ่มเงียบ
เออ
หมื่นละแสนได้ได้หมื่นสองพันองค์
เออเออ เขาเขาไปขอกันเท่าไหร่
ใบละล้าน
<laughs>
ใบละล้านคือห้าหมื่นชิ้น
เออ
เป็นกลุ่มใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ
นี่แหละก็กลุ่มใหม่งั้นเลย
มัน
เออเราไม่เรา
มันเป็นเจนใหม่ผมว่ามันก็ดูเหมือนแบบ
นักสร้างคู่ใหม่ไงรุ่นใหม่
เหยื่อ
เออ
ก็คือเหมือนแบบ มันเป็นบ่อปลาบ่อหนึ่งที่ไม่เคยมีใครเอาเบ็ดไปตกมันมาก่อนเลย
อ่าอ่า อ่า
แล้วก็มีคนเอาเบ็ดมาตกทีเนี้ยโหตกเท่าไหร่ก็ได้ได้หมด
อ่าอ่าอ่า
เพราะปลาไม่เข็ด
ว่า
ไม่เข็ด ยังไม่เข็ด
ฟังเลย
คือแล้วที่ผมมองดูผมว่ามันเป็นอย่างนี้แหละ
อืมอืม
พอสักพักนึงเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ย ไม่ทันหกเดือนเริ่มจะเข็ดกันแล้ว
มันต้องเข็ดเดี๋ยวมันขายไม่ได้จะเริ่มเข็ดแล้ว
เข็ด เพราะตอนนี้พวกสายไร้สายอะไรเริ่มเริ่มเข็ดกันเยอะ
โอ้ยมันมันมันขายไม่ได้ไงไลฟ์ก็ขายไม่ได้ไง
เพราะว่าแรกๆคือพระมันไม่ออก
เออ
พอหลังพระมันออกมันก็เต็มหมด
เออ ใช่
เพชรพวกมาเหมือนกันเขาก็เล่นปืนมาตั้งแต่เรียนอยู่เทคนิคแล้วก็มาเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง
อ่าอ่า
คือ ก็คือเขาเป็นอาจารย์สอนพวกนัก ไอ้นักยิงปืนที่มือชื่อ ก็ทั้งหมดเนี่ยเป็นลูกศิษย์เขาทั้งนั้นเลย
อืม
ก็เป็นปรมาจารย์ปืนได้เลยแบบ แบบหยิบกระบอกไหนขึ้นมาก็สั่งได้หมดเลย
อืม
คือผมเป็นลูกศิษย์แบบท้ายๆเขาเลยไง
อ๋อ
ไปเจอเขาพอดี
อืมก็เลยชอบไปด้วยทีนี้
เลยชอบไปด้วยแล้วคือประกอบกับ
อืม
เขาไม่หวงเลย หยิบมาให้ยิงหมด
แล้วตอนนี้เราก็ซ้อมที่สนามที่ลพบุรีอย่างเดียวแล้วที่อื่นที่อื่น
ครับก็ซ้อม ที่อื่นไม่ค่อยได้ไปแล้วเพราะมันไม่ค่อยเป็นแบบส่วนตัวนะฮะ
อ๋อแต่แต่ลพบุรีมันเป็นมันเป็นของทหารป่ะ
เป็นของทหาร
อ๋อมันหน่วยทหาร
คุ้นคุ้นเคยด้วยเคยใช้อยู่สนาม
อืม
เราพูดเคยแบบคือเราไม่ต้องอะไรง่ายๆดิ
เดียวกัน
อืม
เราจะยิงเป้าบนยอดเขาก็ไม่มีใครว่าเรา
เออเอออืม
ผมจะยิงใส่สลิงขาดเขาก็ไม่ว่าผม
อืมผมว่ามันมันมันเป็นสถานที่ของเขาอยู่แล้วใช่ไหม
ครับมันเป็นส่วนตัวอยู่แล้วนะฮะ
อืมเป็นเป็นส่วนตัวเป็นของของทหาร
คือแบบมันก็สนุกดี เพราะบางคนก็คือผมจะไม่ค่อยมีกิจกรรมผมไม่ค่อยได้กินเหล้าไม่ค่อยได้เที่ยวเหมือนคนอื่นเขา
อืม อืม
วันๆผมก็อยู่อย่างเงี้ยแหละครับบก
อืมดีแล้วล่ะ
ใช่ ก็โอนเงินไปให้ลูก
อืม
หลัก
จองยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
ยอดเป็นไง
ก็หมดหมดไปแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อก็โอเค
ก็ถือว่าพอเอาตัวรอดได้
พอตัวรอดได้
เบาๆบางๆ ทำ
อืม
ก็ทำไปก่อนแล้วเดี๋ยวประมาณกลางกลางปีก็ค่อยทำอย่างอื่น
อืม
เพราะนี้ผมก็ไปรับงานหล่อพวกพระกิ่งหน้าตักสิบเมตรอีก
เอาที่
เป็นกิ่งเมืองแกงนะครับ
เหรอหน้าตักสิบเมตรอ่ะ
ครับ
ใหญ่นะ
ใหญ่เลยครับ
อ๋อ แล้วเราเราทำองค์เล็กด้วยไหม
ทำองค์เล็กด้วยดีเขามาสะดุดตากิ่งของผู้สิงห์เนี่ยแหละครับ
เหรอ
ก็เลยทำให้ได้งาน
อ๋อเออเออ
ก็คือเขาเรียกผมมาเลย ก็ไปช่วยงานช่วย
เออดีแล้วเอา เอามิดเอาอะไรไว้
ครับ
อืม
ก็คือก็มาจากก็มาจากกิ่งของผู้สิงห์เนี่ยแหละแล้วเขาก็ดันมาว่ายังไงต้องให้ผมว่าจริงมีคน
อืม
จะจะมาประมูลมาอะไรเยอะ